สวัสดีค่ะชาวราศีกันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jaoying Tarot นะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นการอัปเดตดวงความรักการเงินการงานนะคะ ในช่วงเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช 2563 นะคะสำหรับชาวราศีกันนะคะ ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนนะคะ ถึง 16 ตุลาคมนะคะ โอเค ขอเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันในเดือนนี้หน่อยนะคะ 5 ดาบนะคะ สี่ไม้เท้านะคะ แม้วอนนะคะ 3ถ้วยนะคะ 7 เหรียญนะคะ สำหรับชาวราศีกันนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในเดือนธันวาคมนี้นะคะ พลังงานนะคะ ออกมาใบแรกก็เป็น5ดาบเลยนะคะ รู้สึกว่าจะอยู่ในช่วง อารมณ์ ที่ยังเคืองกับเรื่องเก่าๆอยู่นะคะ เหมือนคุณอาจจะทะเลาะกับใครมา หรืออาจจะมีปัญหากับใครมาแล้วคุณยังไม่ลืมความรู้สึก ที่คุณยังเคืองนั้นนะคะ แต่ว่าตัวตนของคุณหญิงมองว่าคุณก็ไม่ได้รีบนะคะ ไม่ได้รีบที่จะมีใครนะคะ คุณยังอยู่ มองไปเรื่อยๆนะคะ รอคนที่คุณถูกใจจริงๆนะคะ คุณถึงจะ เริ่มขยับนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าเดือนนี้นะคะ ตัวตนของคุณคุณยังอยู่ได้นะคะ คุณยังไม่รีบร้อนที่จะมีความรักความสัมพันธ์เท่าไหร่นะคะ แต่สำหรับคนโสดนี่แหละค่ะ เดือนนี้นะคะ ก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ อาจจะมาทางออนไลน์นะคะ ลักษณะเป็นคนที่มีรสนิยมดีนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ อาจจะเป็นคนในเครื่องแบบก็ได้นะคะ หรือนะคะ อีกในหนึ่งก็อาจจะเป็นคนที่ เจอกันจากที่ทำงานนะคะ หรือว่าเจอกันในงานเลี้ยงงานแต่งได้นะคะ สำหรับคนที่เข้ามานะคะ จะเป็นคนที่บุคลิกกระฉับกระเฉงนะคะ ดูท่าทีน่าสนใจนะคะ สำหรับคนมีครอบครัวนะคะ หญิงมองว่าในเดือนนี้นะคะ คุณไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เป็นช่วงเวลาที่จะได้ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวสำหรับใครที่รอสมาชิกใหม่อยู่นะคะ ในเดือนธันวาคมนี้นะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมนะคะสำหรับชาวราศีกันย์ในเดือนธันวาคมนี้นะคะ Page of Cups นะคะ The Lovers นะคะ The Tower นะคะ Nine of Pentacles นะคะ แล้วก็ King of Swords นะคะ หญิงอยากจะบอกว่าในเดือนนี้นะคะ คนโสดนะคะ โดยเฉพาะคนโสดนะ หรือว่าคนไม่โสดก็แล้วแต่นะคะ มันจะมีคนเข้ามาจีบคุณนะคะ เข้ามาขายขนมจีบให้คุณนะคะ โดยเฉพาะคนโสดเนี่ย เดือนนี้คุณจะเสน่ห์แรงมากๆนะคะ ปกติแล้วอยู่คนเดียวเนี่ยก็อาจจะแบบไม่มีแฟนสักทีนะคะ อยู่มาตั้งนานนะคะ ยืนอยู่คนเดียวอย่างนี้มาตั้งนานก็ไม่เห็นจะมีใครสนใจ แต่ในเดือนธันวาคมนี้นะคะ คุณจะมีคนเข้ามาในชีวิตคุณมากมายนะคะ The Lovers นะคะ มีเข้ามาอย่างต่ำๆเนี่ยไม่ต่ำกว่า2คนแน่นอนนะคะ ที่จะเข้ามาจีบคุณในเดือนนี้ อาจจะเจอกันปบปับนะคะ ที่คุณไม่ได้ตั้งตัวนะคะ ตอนที่คุณรู้สึกสดๆสวยๆหล่อๆอยู่นี่แหละนะคะ เขาจะเข้ามาจีบคุณนะคะ แต่ว่าคุณเองนะคะ อาจจะเป็นคนที่ตั้งดาบใส่เขานะคะ ด้วยคุณเจอเหตุการณ์5ดาบมาก่อนนะคะ คุณอาจจะยังไม่รับรักเขาในทันทีนะคะ แต่ว่าก็มีโอกาสนะคะ หญิงมองว่ามีโอกาสที่จะพัฒนาได้นะคะ เพราะว่า The Lovers ก็เป็นไพ่ใบหนึ่งที่ ก็ถือว่าถูกใจนะคะ โดยไม่ได้ปฏิเสธซะทีเดียวนะคะ 3ดาบนะคะ The Moon 2ไม้เท้านะคะ 9ถ้วยนะคะ 7ถ้วยนะคะ สำหรับคนที่เป็นประเด็นเนี่ย เดือนนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นเดือนที่ทำให้คุณขุ่นข้องหมองใจนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้รับความชัดเจนอะไรในความรักความสัมพันธ์นะคะ หรืออีกในหนึ่งสำหรับคนโสดนะคะ ระวังคนที่เข้ามานี่เขาจะไม่โสดจริงนะคะ ให้ใช้เวลานะคะ ค่อยๆคิด ค่อยๆดูเขาไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจที่จะคุยกับเขาเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเจาะดีกว่า อันนี้เป็นพลังงานรวมๆนะคะ เรามาเจาะกันดีกว่าว่าคนโสดนะคะ ในเดือนธันวาคมนี้นะคะ เกณฑ์เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ Nine of Wands นะคะ Nine of Pentacles คุณได้ไพ่แบบ คล้ายๆใบเดิมเลยอะ King of Cups นะคะ Four of Cups เห็นไหมเหมือนที่หญิงบอกปะ คือมันมีคนเข้ามาจีบคุณเว้ยอาจจะแบบ มากกว่า1คนเนี่ย แต่คนที่ไม่สนใจคือใครคือคุณนะคะ คุณอาจจะไม่แบบ คุณอาจจะยังแบบไม่รับรักเขาอะนะคะ อยู่ในช่วงที่คุณตัดสินใจนะคะ มีไพ่ justice ขึ้นมา เหมือนคุณแบบไม่รีบอะคุณค่อยๆดูเขาไปนะคะ ว่าเขาจะมาไม้ไหนกันแน่ เพราะโดยส่วนตัวคุณ คุณยังเป็น Nine of Pentacles อยู่เลยอะคุณแบบ full option มากนะคะ มีเงินมีงาน คือแบบโสดสวยรวยฉลาดอะไรทำนองนั้นนะคะ คุณอยู่ได้ในเดือนนี้นะคะ ถึงจะมีคนมาจีบคุณ คุณอาจจะยังไม่ say yes นะคะ แต่อาจจะดูๆเขาไปก่อนนะคะ โอเคสำหรับคนที่มีประเด็นนะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างในเดือนนี้ โอ๊ยตาย ขอโทษ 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 ไพ่ก็อยากจะออกมาทุกใบก็ไม่ได้ไหม ไม่ได้นะคะ หนึ่งไม้เท้า แปดดาบ Temperance Seven of Wands สี่ดาบ คุณตัดสินใจแล้วแหละสำหรับคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในเดือนธันวาคมเนี้ยหญิงว่าคุณตัดสินใจที่จะออกจากความไม่ชัดเจน หญิงหมายถึงว่าคุณอาจจะไม่ได้เลิกกันหรอกนะคะ แต่ว่าคุณอึดอัดกับที่มันสถานการณ์ที่มันเป็นแบบเนี้ย สถานการณ์ที่มันกลับไม่ได้ไปไม่ถึงนะคะ คุณแบบต้องการเวลาที่จะปรับสมดุลให้กับหัวใจตัวเอง ถึงแม้ว่าคุณจะใช้ความพยายามมากแค่ไหน แต่คุณก็จะพยายามที่จะลด เขาเรียกอะไรอะถอยห่างจากความสัมพันธ์นี้มาก้าวหนึ่งเพื่อที่จะมาพัก นะคะ ดูใจตัวเองนะคะหญิงมองว่าคุณอาจจะมีโอกาสที่จะพักความสัมพันธ์ไว้ก่อนนะสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนในเดือนนี้นะคะ เพราะว่าถ้าคุณปล่อยให้มันเป็นแบบนี้คุณเองคุณรู้ว่า มันอาจจะ toxic นะคะ เพราะฉะนั้นคุณน่าจะปล่อยวางมันไว้ก่อนนะคะ หันหน้าไปทำเกี่ยวกับการงานการเงินโดยวาง พักในเรื่องของความสัมพันธ์ ไว้ก่อนนะคะ หญิงว่าคุณหนึ่งคุณไม่อยากคิดมากและสองคุณก็รู้ว่าถ้าฝืนต่อไปมันอาจจะเกิด toxic relation ได้นะคะ ปล่อยมันไว้ก่อนดีกว่านะคะ เพราะดูแล้วดูการงานของคุณมีโอกาสที่จะก้าวหน้าสูงมากๆนะคะสำหรับชาวราศีกันย์ โอเค เดี๋ยวเรามาดูคนมีคู่นะคะ ว่าในเดือนนี้คนมีคู่เป็นอย่างไรกันบ้าง คนมีคู่คนที่แต่งงานแล้วนะคะ The Star นะคะ Nine of Pentacles นะคะ Nine of Swords นะคะ Ace of Pentacles นะคะ Six of Wands นะคะ เดือนนี้มองว่าคนมีคู่เนี่ย ดีนะคะ คุณจะอยู่ด้วยกันเข้าใจกันดีนะคะ แต่ระวังนิดนึงนะคะ ระวังในเรื่องของความพูด ระวังในเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะคะ ให้คุณใจเย็นลงกว่านี้นิดนึง แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะราบรื่นดีมากๆนะคะ ให้ทุกอย่างค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆพูด ค่อยๆจากัน สำหรับใครนะคะมีแพลนที่จะลงทุนทำอะไรร่วมกันในเดือนนี้เป็นโอกาสที่ดีมากๆนะคะ ที่คุณจะเริ่มทำอะไรร่วมกันเป็นชิ้นเป็นอันในเรื่องของการทำธุรกิจนะคะ คุณมีโชคในด้านของการทำธุรกิจนะคะในเดือนนี้นะคะ โอเคเราไปดูการงานดีกว่านะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ ชาวราศีกันในเดือนนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง The Wheel of Fortune นะคะ Page of Wands นะคะ Five of Cups นะคะ The Strength นะคะ 7เหรียญนะคะ ในเดือนนี้นะคะ หญิงมองว่าการงานนะคะ มันจะเป็นไปอย่าง ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ หญิงรู้สึกว่าคุณก็เหนื่อยนะคะ คุณเหนื่อยแล้วคุณก็บางทีอาจจะ คนที่แบบคาดหวังอะไรไว้เยอะคุณอาจจะผิดหวังได้นะคะ ในเดือนนี้ก็ให้เตรียมรับนิดนึงนะคะ บางคนอาจจะทำโปรเจกต์ใหญ่ๆ แต่ว่ามันอาจจะแบบยังไม่เสร็จ หรือว่าอาจจะติดขัดปัญหาในเรื่องของเวลานะคะ มันอาจจะยังไม่เสร็จในตอนนี้นะคะ อาจจะผิดคาดนิดหน่อยนะคะ ก็ให้เตรียมแผนรองรับไว้แต่โดยรวม หญิงว่าการงานคุณยังไม่ได้มีปัญหาขนาดนั้นนะคะ เพียงแต่อาจจะ โปรเจกต์ที่คุณวางไว้เนี่ยมันอาจจะคลาดเคลื่อนนิดนึงเท่านั้นเองนะคะ สำหรับในเรื่องของการเงินนะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ Four of Cups นะคะ Six of Pentacles นะคะ Six of Cups นะคะ The Sun Oh my God The Lovers นะคะ สำหรับในเรื่องของการเงินนะคะ บางทีนะคะ คุณอาจจะคิดไปเองว่าเรื่องการเงินคุณอาจจะไม่ดี หรืออาจจะแบบกลัวชักหน้าไม่ถึงหลัง หรือกลัวปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคต อาจจะเป็นเรื่องที่คุณคิดไปเองนะคะ หญิงมองว่าการเงินของคุณนะคะ ในเดือนนี้จะดีมากๆนะคะสำหรับใครนะคะที่จะยื่นมือขอความช่วยเหลือจากใครคุณจะได้รับความช่วยเหลือหมดเลยไม่ว่าจะเป็นพี่น้องนะคะเพื่อนที่ทำงานหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะก็จะให้ความช่วยเหลือคุณดีมากๆนะคะ คุณจะไม่มีปัญหาในเรื่องการเงินในเดือนธันวาคมนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปในตามที่คุณคาดหวังไว้นะคะ สำหรับในเรื่องโชคลาภมีไหมคะโชคลาภ Queen of Swords นะคะ10ถ้วยนะคะ Page of Swords นะคะ Queen of Cups นะคะ Death นะคะ หญิงมองว่าเดือนนี้นะคะยังไม่เหมาะกับการเสี่ยงเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นลักษณะที่ได้มาแล้วเสียไปนะคะ แต่ว่า อาจจะเป็นทุกขลาภได้นะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้โชคลาภคุณจะยังไม่เด่นเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าคุณต้องการจะเสี่ยงนะคะ แล้วมันมีโอกาสที่จะได้เหมือนกันนะคะ แต่เพียงแต่คุณจะต้องนำส่วนหนึ่ง ไปทำบุญนะคะ ก็จะสามารถแก้เคล็ดได้นะคะ แล้วก็ปัญหา เดี๋ยวเรามาดู ปัญหาด้านสุขภาพดีกว่านะคะ ว่าสุขภาพมีอะไรน่าเป็นห่วงบ้าง สามดาบนะคะ 9เหรียญ Justice นะคะ 7ไม้เท้านะคะ 5ดาบนะคะ ชัดเจนนะคะว่าสำหรับในเรื่องของสุขภาพนะคะ ภายนอกเนี่ยคุณจะดูแข็งแรงมากนะคะ9เหรียญคุณจะดูแบบไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วนะคะ ให้ระวังในเรื่องของโรคที่จะกำเริบคือโรคเรื้อรังนะคะ ที่ติดตัวคุณมาว่าจะเป็น ภูมิแพ้เบาหวานหัวใจนะคะ ระบบทางเดินหายใจต่างๆ หรือว่าเป็นโรคเก่าที่ติดตัวคุณมานะคะ มันจะทำให้คุณนะคะต้องต่อสู้กับโรคพวกนี้พอสมควรนะคะสำหรับคนที่ไม่ได้มีประเด็นในเรื่องของโรคประจำตัวนะคะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ในเดือนธันวาคมสำหรับใครที่มีปัญหาโดยเฉพาะความดันหัวใจนะคะ ก็ให้ระวังนิดนึงนะคะ ภูมิแพ้นะคะ โรคเรื้อรังต่างๆนะคะ ในเดือนนี้ก็อาจจะกำเริบได้นะคะ โอเคนี่ก็เป็นดวงโดยรวมนะคะของชาวราศีกันนะคะ ในเดือนธันวาคมปี 2563 นะคะ ถ้าชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ